ดูนี่อยู่แล้ว โอ้ กับเหยื่อยางไคจูนะครับ ดูนี่ ดูนี่ไงอยู่แล้วจำกดแล้วกดแล้วกดโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่ อะไรโอ้โห นี่ครับ โอ้โหห้าตัวนี้มีแน่นอน เอาขาด
ไคจูนะครับเนี่ย
ดูครับคลิปงานครับดูดเบาๆเลยเมื่อกี้บุบ อุ้ยอยู่น้ำมาแล้ว นี่โอ้ยขาด โอ้นี่ครับกิ่งไผ่เพียบเลยครับใต้น้ำ อะดิวได้ไง Let's go. สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมนานิกเลาะซิดปลานะครับวันนี้ก็ มาลงน้ำมงนะเวลาบ่าย 2พอดี อ่ะมาอะไรรู้ไหมมาเทสเรือรูครับผมเอารูมาลงกัน3คนนะ กับแอนดิวกับน็อตนะก็ ใช้เหยื่อยางไคจูเช่นเคยก็ไม่รู้จะมีตัวไหมเพราะว่าน้ำลงเยอะมากนะครับสภาพหมายน้ำลงเยอะก็อาจจะมีช่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีตัวมีแต้มไหมไปกันเลย let's go โอ้มีตัวมีตัวมีตัว โอ้ยเหี้ยเอ้ยคุณหยุดเหยื่อนะ ปาฏิกัดดีดินี่ โอ้ ไงเลยแมงนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแมงกัดบ่ถึก
เอาผมมือจะขั้นใหม่กัน
บ้านเก่าแล้วนะ โอ้ยว่ะติดมือเฮ้ยมาแล้วอุ้ยปักไงเลย เห็นคนควัน
ไม่เห็นเขาพอดีเลย
โอ้สีหาว
โอ้เลย
โอ้ยยังใหญ่
ใส่เลย เอาพี่เผลอว่ะ
โอ้ยกูก็ โอ้ยเฮ้ย
มือสั่น
กูตื่นเลย
จะตื่นแล้ว
โอ้โห คอยังนิ้วปะคอ โอ้ดำพี่
กอใหญ่กอไม่
โอ้ยเย้ยบ่ถึก โอ้โหกัดบ่ถึกเบ็ดอีกแล้วโอ้ย นี่อยู่แล้ว โอ้ ใหญ่ด้วยใหญ่แล้วจำครับไคจู ไคจูครับ โอ้ยไคจูกูดูไปแล้ว ว่าแล้วเหลี่ยมนี้ ครับผม
ได้เยอะละ
ไคจูครับไคจูครับ ตักตักตัก โอ้ใสสวย อ้าวกูรอดแล้ว2 โล ไคจูนะครับ
ได้เงี้ยคืนอยู่เอาเฮีย
เก็บไว้หัวขาด ครับขัดไคจูสีส้มนะครับผมอ่ะมาดูตัวปลากัดแสลง
เราก็ตกใจเลยเมื่อกี้นี้
อ่ะมาแล้วแต้มแรกของเรือ ตึงอยู่นะ2 โลกว่าบ่2 โลครึ่ง
แมน
2 ครึ่งนะตัวนี้ นี่ครับ แม่ มันเหลี่ยมมันสวยจริงๆกิปเปอร์กิปเปอร์สิวะ
ดูมันครับ
โอ้ยนี่แรงดี มาครับเดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับผม ชะโดน้ำมงโอ้ทะลุครับตัวนี้นี่ไงทะลุนี่ไงกัดเหยื่อยางไคจูนะเหลือแต่ปากนะ นี่ครับไซส์ประมาณ2 โลนิดๆนะ กับเหยื่อยางไคจูนะครับกับสาย PE VIPER Premium PE 2.5 เหลือๆนะครับสีเขียวสดใสนะครับโอเคครับเก็บคลิปถ่ายรูปครับผมหวานเจี๊ยบ เรือใหม่เปิดซิงแล้ว เยี่ยม กูเทียบกับบันทึก แม่กูว่าแล้ว โอ้ย นี่โอ้หลุดโอ้ยพันใกล้ โอ้ยเบ็ดบ่เปิด
เออซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีก
เบ็ดบ่เปิดเบ็ดบ่เปิด คือว่ากูต้องไว้ตรงกลางว่ะขยับง่ายกว่ากันบัก ควงขา กระชิด เบขาออกบ่
ข้างขาเหรอวะ
ดูนี่ไงอยู่แล้วจำ โอ้ตัวไกล ย้ำโอ้โห ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว กด แล้วกดแล้วกดโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว โอ้ย ใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยมุด
โอ้โห
เดียวเลย
โอ้ ย้ำ โอ้โห แม่ง ติดอะไรวะ ติดอะไรโอ้โห โอ้โห ใหญ่ครับโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
มีไซส์ใหญ่มากครับนี่ ดูจากเบรกโอ้โห
อืม
ไคจูครับผม โอ้โห5 5 6อยู่ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้ยมินเดี๋ยว
บอส
โอ้ย5 6 5 6กันเดียวโอ้ย เอ้ย โอ้โห
กัดคือกัดคือควายว่ะ
มันดูด
เออ
5 6 โล
โอ้โห
โอ้โห ดูมันสู้ก็รู้แล้วเบรกไหลเป็นน้ำ เอา
ไงพ่อ
เอ้ย เดี๋ยวโอ้5
บ่
บวก แน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับกัดไคจูสีเหลืองนะครับผม
ไป
นี่ครับ โอ้โห5ตัวนี้มีแน่นอน
อ้วนด้วยนะ
มือสั่นนะครับนี่ครับ เอ๊ะเหลี่ยมหนีบ่นี่ที่มันกัดนี่กัดบ่ถึกนี่ เหลี่ยมนี่แหละเดี๋ยวข้ามฟังไปตี ให้ตีเลย
เยี่ยมเลยวะ
นี่ขวามือนี่ มือโค้งนี่
โอ้โหข้างหน้ากูนะ
มันโฉบบ่ถึกพุ่งมาเป็นตอร์ปิโด อุ้ย บ่ขายเว้ยบ่ขายเว้ย บ่ขายบ่ขายบ่ขาย บ่ขายบ่ขายยำอยู่ นี่ไง เอ้าปลาคอหรือเปล่าวะ
เออที่ปอวะ
จะดูปอก
วางคัน
วางคันพอละ เอา <laughs> ไข่จูครับผม
ไอ้จุดทำงานครับวันนี้
แต้มที่3ครับสีส้ม ไข่จู <laughs> คุกวัดอยู่บ่วัดแล้วเนี่ย
บัวทั้งบัวขาย
มันบ่ขาย ก็ว่าแล้วอ่ะเล็กๆเราก็ไม่ถ่ายหรอกเราก็เก็บ
นับหนึ่งครับนับหนึ่ง
นับหนึ่งนับหนึ่งไม่แก่นับหนึ่ง แต่ยิน โอ้ โอ้เสียดายเรามาน้อยเกินไปไม่งั้นได้ไปไกลกว่านี้ ปลาเยอะปลาหลาย เอาขาด
ถึกเม็ดเผือก
บ้าโอ้บักกี้ <laughs> โอ้ยอยู่สายขาดแต่รู้เอาคือมาเบิ่งรู้ โอ้มันขาด โอ้ยกิบง้าง กิบง้างนะครับ ไข่จูนะ <laughs> มึงหน้าตาก่อนไข่จูนะเนี่ย
ไคจูนะครับเนี่ย
ดูครับกิบง้างครับดูดเบาๆเลยเมื่อกี้บุบ มีไซส์ เรียบร้อยนะ
ตึงตึงตึงเลยอะเมื่อกี้
ตึงเลยสามของหูแล้ว
งานตึงเลยโอ้ย
<laughs>
เพียห้อยมันน่ะห้อยเขียวบ่
เออ <laughs> นอนไม่หลับอีกแล้วไปกับปากปลาแล้วครับเหยื่อไคจู
สงสัยคือต้องกินยานอนหลับ
<laughs> โอเค
โอ้โห
แถบเนี่ยปลาคออะไรคือยังไม่เห็นปลาคอเลยวะ หนาวลงพื้นว่านอนกอดดินอยู่ด้วยนี่
มุดตุ่ม
อุ้ยอยู่น้ำมาแล้ว นี่โอ้ยขาด
อุ้ย เฮียปัดเลย
อุ้ยขาดบาดไผ่ บักไงเลย โอ้ขาดนะครับ
กัดซ้ำกูบ่เนี่ย
โบดซ้ำ นี่
ไปแล้ว
เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ โอ้โห ฟาดกล้องความเมื่อกี้นี่ นี่ครับโอ้ ขาดนะครับเมื่อกี้ ว่าแล้วบัวน้อยความ
บ่น้อย
นี่ครับขาดนะครับ นี่มันบาดไผ่ตรงเนี้ย โอ้ยเขี่ยไปใกล้ๆดู วัดทิ้งเลยเบรกไหลแล้ว ดี นี่เต็มเลย งาไผ่เต็มเลยดี โอ้นี่ครับกิ่งไผ่เพียบเลยครับใต้น้ำ บาดและเรียบร้อย นี่ครับมึงนี่เลยเมื่อกี้นี่
ช่องว่างๆเลย
หู้เลยว่าบาดไผ่ปัดได้ยินเสียงเลยปัดอะ
สีส้มบ่เหยื่อก็สีเหลือง
สีเหลืองเห็นปะ
บ่
จึงได้กระติดปากป่า
โอ้ปลาต้องกัดแล้วช่วงนี้
<laughs> มอบอาวุธให้เลย
มาเอาเถอะแล้วปลาต้องกัดแล้วชาวบ้านนี่
โอ้แม่งขาด เพิ่งตกป่ามาเพิ่งขาดเมื่อนี่น่ะ คนฟังขาดเลย
ใจบอกเพื่อนของเรา
อะดิวได้ไง โอ้ หัวกล้องให้นะ โอ้
บ่มันกัดมันกัดถึงเงียบวังกี้วะ
ถึกแล้วบ่ถึกจังไหน
เขี้ยขาเหลียวเบิง
มันคายว่า
โอ้ ดูดบักเจียมๆเนี่ย
เหลียวเบิงเสือหนาวพอดีวังกี้นี่มันบ่ใส่เสือบ่ซั่นโอ้ย
โอ้ไปเฮ็ดบุญเด้อ ไปเฮ็ดบุญเด้อเบิดมือเลยมึงอ่ะมื้อนี้ มีไซส์นะจ๊ะ
มี นี่อาวุธมานะอาวุธมาแล้วนะ
โอเคครับเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเอาเรือที่เราไปเปิดซิงนะ ไปเปิดซิงเอาโอเคมองไม่เห็นนะโอเคเห็นหน้าละ ก็ผมก็กดไป3แต้มนะก็ มีหลุดมีขาดแอนดิวมีง้างนะวันนี้ใช่ไหม วันนี้ก็เหลือตัวเดียว เหลือตัว ประมาณสัก 2-3 โล เหลือตัว 2-3 โลก็ เอาไว้กินนะก็ระหว่างทางแวะซื้อน้ำชา ก็ขายปลาไปขายตัวใหญ่ไปแล้วก็แถมตัวเล็กไปให้เขาด้วยก็ได้เงินมาหน่อๆนะ300ขายถูกๆนะ300โอเคครับยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย